ภาษาผู้ไทวันละคำ มื้อนี้เสนอคำว่า เพิง เพิงในภาษาผู้ไทหมายความว่าจริงๆ ในภาษากลางเนาะ หรือว่าอีหลีในภาษาผู้ลาว การนำไปใช้ก็คือไปต่อท้ายคำที่เฮาต้องการเน้นย้ำเนาะ อย่างเช่นคำว่า สับเพิง สวยจริงๆ หรือว่างามอีหลีนั่นล่ะ คักเพิง คักเพิงนี่คือสนุกมาก หรือว่าม่วนอีหลีนั่นแหละ อันนั้นคือคักเพิง หรือแมนเพิง ก็คือใช่จริงๆ หรือว่าแมนอีหลีนั่นแหละ อันนั้นคือการนำไปใช้เนาะคำว่าเพิง คือเก่าครับ อย่างในคำศัพท์ภาษาไทยอีกหลายคำที่ซุมเฮายังมีฮู้จักแล้วก็ต้องไปเรียนรู้นำเดียวครับ ไปเรียนรู้นำเดียวก็นำเดียวครับอ่าภูไทมุกครับ กดติดตามเพจภูไทมุกเอาไว้ ขอบคุณครับ